สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะเจอกันอีกแล้วครับ กับช่อง masongduu นะครับ กับ พระเครื่องในดวงใจของเจ้าคุณปู่อีกหนึ่งองค์นะครับ วันนี้เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เข็มกลัด วัดไร่ขิงกรรมการเลยนะครับ ได้มาองค์นี้ นานมากนะครับ เขียนว่าคณะกรรมการคณะกรรมนะครับกรรมการนะครับ นี่เลยนะคณะกรรมการ นี่สวยงามนะยังยังผิวยังสวยสองสี่เก้าหนึ่งนะครับองค์นี้โห ประประมาณเจ็ดสิบกว่าปีนะครับสองสี่เก้าหนึ่งนะครับ เนื้อเงินกระไหลทองหลังเอ่งนะ หลังเอ่งนะครับ เป็นพระที่หายากนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เพื่อสานิกชนนับถือกันเยอะนะครับหลวงพ่อวัดไร่ขิงเป็นพระที่ คู่บ้านคู่เมืองอีกหนึ่งองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เข็มกลัดยังสวยสมบูรณ์นะครับสภาพสวยเลยนะครับองค์นี้ผมก็ พยายามเติมมาหลายรอบนะ จนได้มาครอบครองนะครับองค์นี้ เพราะว่าไร่ขิงนะครับ ยังสวยเลยนะครับ ดูจมูกนิดนึงนะจมูกสวยมาก จมูกยังโด่งอยู่นะครับแล้วก็เส้นเส้น เส้นตัดเส้น ขนแมวนะครับก็ยังเห็นชัดเจนนะครับพระก็ยังสวย สวยคมนะองค์นี้ก็ อยู่ในกล่อง ในกล่องนิชชินนะครับกล่องใหญ่เลยนานมากนะ สามสิบกว่าปีนะกว่าจะได้ครอบครององค์นี้โอ้โห ผมก็ว่าได้ขิงเข็มกัดนะครับเป็นเข็มกัด เข็มกัด จากคณะกรรมการนะครับวัดไร่ขิง นานๆจะพบเจอกันสักองค์นะครับ พระสวยหาไม่ง่ายนะครับ ยังสวยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่อง masongduu นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ